สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับ เอามื้อนี้ก็เป็นมื้อดีเด้อครับพี่น้องครับ น้ำเชียร์เก่ามาเชียร์ครับผม ไหว้ผลไม้ครับพี่น้องเนาะแม่ยานางครับผมเจ้าที่เจ้าทางแม่ยานาง ครับ พอดีจะเอาบุญเฮียนนำครับผม ติดไว้นำจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง ทะเบียนรถ
โมไซค์อีกเถอะ
ทะเบียนมอไซค์นำ ขึ้นบ่ได้ครับผม เนี่ย เต้นดึงๆแล้วครับผม ทะเบียนรถมอไซค์เต้นดึงดองแล้ว พร้อมที่จะออกแล้วครับพี่น้อง ครับนี่ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมาเฮ็ดอัน ดอกไม้ครับผม กับเฮ็ดแนวกิน เตรียม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอา ค่ะว่าหันเป็นเก่ามาเชียร์เป็นผู้อัดให้เนาะค่ะมื้อนี้น้ำเชียร์กะ10เด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียร์กะไหว้ผลไม้เก้าอย่างค่ะ เก้าอย่างค่ะมื้อนี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นกะมาห่อข้าวต้มซอยน้ำเชียร์เด้อค่ะมื้ออื่นวันที่11น้ำเชียร์สิเอาบุญเฮียนค่ะ กะบ่เอิ้นหลายเอิ้นแต่พี่น้อง เลาะๆกันนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะมื้ออื่นก็สิเอาบุญเฮียนค่ะครบ3 ปีเต็มค่ะสมบูรณ์แล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะ คลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางเลขของแม่ FC น้ำปาดหรือผู้ใหญ่ใจดีเม็ดเดียวบ่เถาะ
เม็ดเดียวครับผม
ค่ะ
เหมือนเดิม
ค่ะแล้วก็สิมีภาพบรรยากาศอัน
สวนมันบอก
สวนไร่หอมเนาะ ค่ะ
ไร่หอมแดง
ไร่หอมค่ะ เศรษฐีไร่หอมเนาะค่ะท่านผู้ชมต้นหอม500ไร่พุ่นแม่เพิ่นว่าเนาะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณ ช่างภาพกับแม่เพิ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมถ่ายมาให้เบิ่งเนาะค่ะเดี๋ยวน้ำเชียก็จะเอาขึ้นให้ FC เบิ่งป๊าดค่ะทำเลเพิ่นดีมากเลยค่ะท่านผู้ชม อันนี้น้ำเชียก็ เลี้ยงเพิ่นมาห่อข้าวต้มซอยค่ะ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชม เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวใหญ่ FC เพิ่นว่าเพิ่นอยากเห็น ขา
หวัดดี คนนั่นล่ะ แม่ FC ก็ได้ขากันว่าท่านเศร้าดีดอก
พู้นน่ะ เพื่อนแม่ใหญ่ค่ะเพื่อนแม่ใหญ่โอ้อาจารย์คือนั่ง โอ
นี่ล่ะ
้ ก็ดีขึ้นแล้ว
เออก็ดีขึ้นแน่แล้วล่ะหังอันยางบ่ท่านได้อันแข็งแรงปานใด
หัดย่างอยู่ เพิ่นถามมาหลายรอบแล้วแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
เออ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นห่วงแม่ FC เอ้ย ขอบคุณหลายๆ กำลังเลี้ยงเฮ็ดเลี้ยงหมู่อันเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว มาเด้อมากินก๋วยเตี๋ยว
อืม
มาแต่ข้าว
มาจากข้าว
มาจาก
มากินก๋วยเตี๋ยวค่ะท่านผู้ชม
มากินก๋วยเตี๋ยว
เอาไปเบิ่งแนวทางของแม่ FC น้ำปาดค่ะ
ไปเบิ่งอันพูดแม่มายัง
เอาค่ะท่านผู้ชม อันนี้แม่ใหญ่น้องพี่ เพิ่นว่ามาเอาเลขเนี่ย ใส่โอ้ของแท้เลยนี่22
ได้ละของแท้
เบอร์หม้อกระทะ
เบอร์หม้อกระทะ หม้อกระทะเฮ็ดขนม
เอาค่ะท่านผู้ชมขำๆเด้อค่ะ มาค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะเลี้ยงเพิ่นค่ะ ต้อนรับปีใหม่เลยเนาะอันนี้เพิ่นสิเฮ็ดข้าวต้มผัดค่ะ เอานี่ค่ะท่านผู้ชมแม่เพิ่นส่งมาให้นี่
5 ธันวา
วันพฤหัสเป็นบ่เถาะ
แม่น
วันพฤหัส5 ธันวาพุ่นน่ะ ตัวหนังสืองามพร้อม อันนี้ลายมือแม่เด้อค่ะ ขอแก้มือใหม่ <laughs> นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมส่งมาให้ตั้งแต่วันที่5
ครับ
ธันวาเด้อค่ะ5 ธันวา นี่ค่ะ เขียนงามเนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่เบิ่งง่ายๆก็ได้ครับ
มื้อนี้น้ำเชี่ยพร้อมแล้ว โอ้เลยมาหามือ มื้อนี้ก็วันที่ 10ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ตามคิวเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมมาแล้วแม่ FC น้ำปาดผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ครับ
ค่ะ เจ้าของไร่สวนหอมเนาะ
แม่น
โอ้ค่ะท่านผู้ชม
โอ้ใหญ่อีหลีครับผม
ค่ะ สุดยอดค่ะ ขอบคุณภาพที่แม่ส่งมาให้น้ำเชียลงให้ FC เบิ่งเนาะ
ครับ
บรรยากาศก็ดีมากค่ะท่านผู้ชม ภาพบรรยากาศสวย เพิ่นว่ามาสิน้ำเชีย เก่ามาเชียนี่ติค่ะท่านผู้ชมหนทางมันแบบว่า
ครับ
เหนือบ่เถาะ
ขึ้น จังบ่ทันเหนือปานใดก็ตีนเหนือล่ะไป
ค่ะ เออ
ใต้ๆเหนือนี่ล่ะครับผม
เออ
ครับ
เอาแม่เพิ่นให้เพราะว่าแก้มือลูกแก้มือเพิ่นว่า
ครับ
แม่เคยถูกอยู่แล้วทำไมมันจะไม่ถูกเพิ่นว่า สามตัวบนเพิ่นให้074 174ค่ะ054นี่ค่ะ154อันนี้ให้มาหลายมือเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่
ครับ
ให้มาก่อนเลขออกประมาณ 2-3 มื้อนี่เป็นหยังคือบ่ลง
ครับ
น้ำเชียเป็นหยังคือนั่นลงแต่แบบว่าต่อคิวกันแหมค่ะท่านผู้ชม
แม่น
จัดคิวจัดคิวค่ะ จัดคิวเฮ็ดเพิ่นมา สำนักใดเพิ่นมาก่อนจั่งซี้
ครับ
ถึงว่าเพิ่นจะมาพร้อมกัน น้ำเชียก็เฮ็ดคิวก่อนเนาะ
แม่น
ค่ะ
เพิ่นส่งมาให้แต่โดนแล้ว
แต่โดนอีหลีค่ะท่านผู้ชม แต่ต่องวดเพิ่น
ครับ
ค่ะ สองตัวล่างแม่เพิ่น 57 เม็ดเดียวเลยแล้วลูก กลับนำก็ดีเนาะ
ครับ
ค่ะ ตัวกัน 5445 นี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ ล่างแม่ใส่คักแล้วเด้อ 50 คู่พุ้น เอา 50 ใบ
เหมือนเดิมบ่
เหมือนเดิม เอาเลขเจ้าของ เพราะว่าเพิ่นเคยถืกแม่เฒ่า
แม่น
เพิ่นเคยถืก เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม พรุ่งนี้เจอกันกับพ่อชลบุรี เลขล่างเนาะ
ครับผม
ค่ะ กับอีกที่เด็ดเลขล่างคือกันค่ะท่านผู้ชมมื้ออื่นมาเบิ่งกันเด้อค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ เบิ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชม ถ่ายคลิป จะมี
ภาพไร่หัวหอมเพิ่นครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
แม่ FC น้ำปาดครับ
ค่ะ ขอบคุณภาพสวยๆ ที่แม่เพิ่นนำมาให้น้ำเชียส่งให้พี่น้อง FC เบิ่งตะวันซ้อนเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ บรรยากาศหนาวแล้วก็งามพร้อม ติดภูเขาพร้อมค่ะ
ป๊าด หลาย หลายไร่อยู่
500 ไร่พุ้นน่ะ
ป๊าดโธ่
ค่ะ 500 ไร่ แม่เพิ่นก็ถ่ายแบบ อัน
ย่างถ่าย
ย่างถ่ายกับ
มือสั่นจักหน่อย
ค่ะ มือสั่นจักหน่อยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ล่ะค่ะ ภาพสวยๆ ขอบคุณช่างภาพ ขอบคุณเลขพร้อมสุดยอดค่ะ
แม่น
ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่ งวดนี้ให้ FC เพิ่นได้ถืกนำเฮาเนาะ
ครับ
ค่ะ
ป๊าด สุดหูลูกหูลูกตา
เพิ่นส่งมาให้น้ำเชียพร้อมค่ะ เพิ่นอยากให้น้ำเชียได้กินค่ะ งามคักอีหลีเด้ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าช่วงนี้บ่ค่อยงาม แต่ว่าน้ำเชียเห็นส่ำนี้ก็ออนซอนแล้ว มึงเนี่ย 500 ไร่ค่ะ ของแม่เพิ่นค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ ท่านผู้ชม เพิ่นจ้างอันคนงานพร้อมเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นจ้างคนงาน โลกเป็นตาม่วนเนาะ
<laughs> ป๊าด คน
เป็นตาม่วน เป็นตา เพิ่นชวนไปเล่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม ชวนไปเล่นนำ มึงเพิ่นถ่ายมาฝากค่ะ น้ำเชียเลยว่า ขอเอาลงให้ FC ได้เบิ่งได้บ่แม่
ครับ
หัวหอมเพิ่นสิส่งมางามงามค่ะ แล้วก็เป็นแบบโกดังใหญ่มากค่ะ เพิ่นถ่ายมาให้เบิ่ง
แม่ FC น้ำปาดครับผม
ค่ะ
เม็ดเดียวล่างเนาะ
แม่น
ครับ
5775 กลับด้วยเด้อค่ะ ตัวรองก็ 5445 ค่ะ
ครับ
ส่งมาให้น้ำเชียร์วันที่ 5 วันพ่อบ่แม่นบ่
แม่น
ค่ะ
ส่งมาแต่วันที่ 5
หัวก็มาลงวันที่ 10 ค่ะ
ครับ
คือมันแบบว่าตามคิวนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ครับ
ตามคิวค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ เพิ่นว่ามันบ่ค่อยงาม แต่ว่าตอนแห้งแล้วงามงามเด้อค่ะ
อันนี้ใบเพิ่นบ่เอาแม่นบ่ พันสิเนาะ
จักบ่ได้ถามแม่เด้อบัดนี้ แต่อ่อนซ้อนเนาะ
เน้นหัวครับผม
เน้นหัว บ่ใบเพิ่นก็สิเอาไปมัดนั่นเด้เฒ่า
มัดเป็นพวงเนาะ
อันนี้เพิ่นเอามาตาก
ป๊าดโธ่
งามอีหลีค่ะ
สวยงามมาก
เนาะ ไปเห็นนี่ ย้านน้ำตาไหลอยู่ มันแสบตา
โอ้ย ถึงว่านอนซ้อน
มันแสบตาค่ะท่านผู้ชม แต่ขนาดปอกสองสามอันหนึ่งกัน ของเจ้าแสบบ่เฒ่า
แสบคือกันแหละ
เนาะ ต้องใส่แว่นตา เอาปิดท้ายด้วยไร่ข้าวโพดสวยๆ เนาะ
นี่ของเพิ่นนี่บ่นี่
แม่น
โอ้
ค่ะ เพิ่นเฮ็ดแบบว่าจักพี่น้องบ่เฒ่า บ่แม่นแต่ของแม่ผู้เดียวนั่นแหม
อันนี้ข้าวโพด
เอื้อยอ้ายเพิ่นพร้อม
คือข้าวโพดต้นน่ะ มันเป็นอาหารสัตว์บ่
จัก
พวกในภูเขาเห็นไหม
ภูเขางามเนาะ งาม โอ้ วิวดินเขาเจ้าดีเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ดินเขาเจ้าดี งามพร้อม พู้นน่ะค่ะ
ท่อน้ำเต็ม
เอา พรุ่งนี้เจอกันนะคะ เลขหลักสิบล่าง หลักสิบล่าง พ่อชลบุรีเนาะ
ครับ ที่รอคอย
ค่ะ พรุ่งนี้เจอกันเด้อค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ